Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly.
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:50 แล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก ตื่นตั้งแต่ 7 โมงนะคะ ตื่นมานั่งดูฝนตกเพราะพายุเข้าภาคใต้พายุเข้านะคะ ฝนตกหนักมากเลยอะ ก็ เดี๋ยวเราจะเอารถขึ้นนะพี่เบลเอารถอะไรไปเหรอคะพี่บิน
ก็เป็น KR
พี่เบลจะเอา KR ไปนะคะ เพราะงานนี้ KR เยอะมาก พี่แป้งก็จะไปถ่ายสาวๆให้น้องๆดู <laughs> ส่วนพี่บินก็จะเอาน้องสนิมไปนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวไปถึงหน้างานเดี๋ยวพี่แป้งจะถ่ายให้ดูเลยนะคะ เพราะวันนี้มีหลายสำนักกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ ขอบคุณท้องฟ้าเลยวันนี้ฟ้าฝนเป็นใจมากอ่อยน้อยเดียว วันนี้มากับน้องบุญรอดแล้วก็น้องสนิมนะคะ โอ้ยวันนี้มีบิ๊กไบค์มาเล่นด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเลยนะคะ โอเคค่ะน้องๆ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปนี้กันต่อนะคะ พี่แป้งก็มีเว็บเกมออนไลน์ดีๆมานำเสนอนะคะ นั่นก็คือเกม Money Mouse นะคะ มันเป็นเกมที่เล่นง่ายมากๆเลยค่ะน้องๆ ดูพี่บินยังนั่งเล่นอยู่เลยนะคะ และที่สำคัญถ้าน้องๆบอกว่ามาจากช่องกำนันแป้งเนี่ยน้องๆก็จะได้รับเงินโบนัสเพิ่มไปเลย 20% และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถโอนเงินเป็น True Money Wallet ได้ด้วยนะคะ โอ้โห แล้วพี่บินดู
อะไรอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย เล่นตั้งแต่เช้าเลย
มันอยู่กำลังมันอยู่
โอ้โห อันเนี้ยพี่บินได้มาเท่าไหร่นะคะเนี่ย
พันกว่า
โอ้โห แป๊บเดียวนะคะ ลงทุนไปแค่ 90 80 วันนี้เติมไปน้อยนะคะ แต่ที่แน่ๆ เติมตั้งแต่ 50 ขึ้นไปเล่นได้โบนัสแจกจริงได้จริงค่ะ แอดเข้าไปกันเยอะๆนะคะ @9SCG จ้า พร้อมไหมคะพี่วิลลี่ ตอนนี้เราก็ถึงสนามแล้วเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ดูจากคลิปพี่แป้งนี้ได้เลยนะคะ ไปเร็วๆเร็วรอถ่าย